ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Hath Chanel ດຽວມື້ນີ້ຊິພາມາຕູບໃໝ່ທີ່ບ່ອນເຂົາເຈົ້າເຮັດໃໝ່ເນາະ ນາວາກະຕູບ ຊິມາຣີວິວເບິ່ງວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ຕິดตามกันเลย อ่า นี่เป็นบรรยากาศเนาะเจ้า ประมาณ สิบสองโมง เห็นบ่ น้ำก็จะงามแต่ว่าเสียดายแต่ยังบ่มีปลาเทื่อเพราะว่าเขาเจ้าหากำลังเปิดใหม่ บรรยากาศแม่นโคตรโคตรได้เลยงาม ทางข้างก็จะเป็นอ่าทุ่งนาเนาะเจ้า อ่า และรถในเราสามารถเอาเข้ามาในได้เลย ง่าย เรานั่งตูบใดเราก็เอาเข้ามาจอดอยู่หน้าตูบเราได้เลย แต่ว่าต้องได้เสียค่าฝากรถอยู่ สี่พันกีบ ราคากันเอง แต่ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนา อ่า ตอนนี้ข้าวกำลังสิสุกเนาะเจ้า แล้วเราสามารถมาถ่ายรูปกับทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็มีกอหน่อไม้เป็นธรรมชาติเจ้า อ่า นี่ก็จะเป็นโซนพวกอ่ามีครัวใต้มีเกาะกลางน้ำเด้อเด้อเจ้าอ่า ระหว่างตูบฟากนี้กับฟากนั้นสามารถไต่เข้ามาหากันได้ง่าย
เธอเป็นบ่นี่ เธอเป็นบ่นี่เป็นบ่ ว่าดี
เน้นเด้อเจ้าคันไผอ่ามาอย่าลืมถือตู้มานำเด้อเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่มีตู้ให้ก็มีแต่อยู่โซนเป็นร้านอาหาร ถ้าเราจะนั่งตู้เราต้องได้ถือตู้มาเองเนาะเจ้า อ่าเราย่างเข้าไปเบิ่งกันเนาะก็จะมีเกาะกลางน้ำแล้วก็เราสามารถเข้ามาย่างเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาย่างเข้ามาเล่นได้แต่ว่ามันอาจสิมืดหน่อยหนึ่งแต่ว่าเราก็ระมัดระวัง บรรยากาศได้เหมาะสำหรับอ่าฟังเพลงเบาๆจิบเบียร์เบาๆอ่า บรรยากาศได้โคตรโคตรมา อ่า ตูบแม่นรวมทั้งหมดมีอยู่ประมาณสามสิบตูบ สามารถรับลูกค้าได้ถือว่าหลายเติบอยู่เดะ
เอามาเคยถาม
เห็นบ่ นี่ก็เป็นเมนูตำของทางร้านเนาะเจ้า นี่ก็จะเป็นอ่าปลาแซลมอนแซ่บอย่าลืมพากันมาเด้อ เดี๋ยว สถานที่แม่นตั้งอยู่บ้านหนองไฮเนาะเจ้า อ่าต้นหน้าวัดอ่าบ้านหนองไฮเข้าห้อมปั๊มน้ำมันเลยเด้อคันมาทางดอนกอยเขาสิกายซิกแพคมาจักหน่อยนึงแล้วก็เขาจะเห็นทางเข้าอยู่ห้อมปั๊มน้ำมันนั่นแหละ เปิดทุกมื้อเด้อว่าซั่น